สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาตอบคำถามกันว่าเงินฝากประจำดีอย่างไร เนี่ยต้องบอกว่าลักษณะของการฝากเงินฝากประจำเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยสร้างวินัยทางการเงินนะคะ เพราะว่าการฝากประจำเนี่ยมันจะต้องทำให้เราเนี่ยเก็บเงินก้อนนั้นไว้จนกว่าจะครบกำหนดทำให้เราเนี่ยไม่ต้องถอนเงินออกมาใช้ได้ทันที ถ้าเราฝากในประเภทออมทรัพย์เนี่ยเราก็แบบพร้อมฝากพร้อมถอนใช่ไหมคะ พร้อมที่จะนำเงินออกมาใช้ได้ตลอดเวลา แต่ถ้าคุณฝากประจำไว้เนี่ยแน่นอนค่ะ มันจะมีกำหนดระยะเวลาในการที่คุณจะต้องฝากประจำไว้ นั่นแปลว่าตลอดระยะเวลา สาม เดือน หก เดือน สิบสอง เดือน ยี่สิบสี่ เดือนตามแต่ที่ธนาคารกำหนดไว้เนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยยังไม่สามารถที่จะถอนเงินออกมาได้ ถ้าถอนออกมาได้เนี่ยก็ดอกเบี้ยแบบ เผื่อเรียกหรืออาจจะไม่ได้ หรืออาจจะถูกปรับไปเป็นแบบ ดอกเบี้ยออมทรัพย์ธรรมดาก็ได้นะคะ ในส่วนที่สองค่ะ ข้อดีสำหรับเงินฝากประจำนะก็คือการที่เราจะได้รับอัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ค่ะ ในส่วนที่สามนะคะก็เป็นการที่จะสร้างเครดิตให้กับเราด้วยค่ะ ในการที่เราเนี่ยมีเงินฝากประจำนะคะ แล้วแต่เท่าไหร่ก็ได้นะคะ เป็นการสร้างเครดิตที่ดีให้แก่ผู้ที่ฝากเงินได้ เรียกว่าเวลาที่เราจะขอสินเชื่อเนี่ยก็สามารถที่จะใช้เป็นส่วนหนึ่งในการประกอบการพิจารณาการขอสินเชื่อได้ด้วย เพราะว่าการที่คุณมีเงินเก็บในลักษณะของเงินฝากประจำเนี่ยแปลว่าคุณมีวินัยในการเงินที่ดี พอสมควรนะคะ ในการที่จะเก็บเงินสะสมค่อยๆฝากฝากทิ้งไว้นะคะ จนสามารถมีเงินก้อนได้ นั่นแปลว่าหากคุณต้องไปขอสินเชื่อเขาแล้วแล้วก็ เพื่ออาจจะทำการปลูกบ้าน ซื้อรถหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ หรือในการลงทุนเนี่ยนั่นก็แปลว่าคุณเนี่ยมีความสามารถในการที่จะบริหารเงินได้พอสมควรเลยละค่ะ ในส่วนสุดท้ายนะคะ เรียกว่าเป็นแหล่งเงินที่ใช้ในยามฉุกเฉินค่ะ ในเมื่อเรามีเงินออมเงินเก็บที่เป็นในลักษณะของเงินฝากประจำแล้ว แล้วก็มันจะช่วยเราได้ในกรณีที่เราเกิดเหตุที่ฉุกเฉินหรือสุดวิสัยจริงๆนะคะว่าสามารถนำมาใช้เพื่อที่จะแก้ปัญหาในตอนนั้นนะคะ ไปก่อนทำให้การเงินของคุณเนี่ยไม่สะดุดหรือที่สำคัญนะคะ ยุคนี้สมัยนี้เนี่ยก็ต้องมีเงินเก็บล่วงหน้าอย่างน้อย หก เดือนเลยทีเดียว ถ้าคิดว่าเราจะต้องตกงานหรือว่าไม่มีงานทำนะคะ ก็อย่างน้อยเนี่ยจะมีเงินเก็บล่วงหน้า หก เดือนหรือ หนึ่ง ปีเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีทั้งนั้นนะคะ สุดท้ายเนี่ยประโยชน์หลักๆของเงินฝากประจำเลยเนี่ยนั่นก็คือส่งเสริมวินัยทางการออมนะคะ ให้คุณมีการเก็บออมแล้วที่สำคัญเนี่ยเมื่อคุณเก็บเป็นเงินก้อนได้ คุณก็สามารถที่จะหนึ่งเลยนำมาใช้ในยามฉุกเฉิน สอง คุณสามารถที่จะไปลงทุนต่อยอดต่อได้ด้วยนะคะ เมื่อมีเงินก้อนแล้วเนี่ยก็จะไปลงธุรกิจหรือไปลงหุ้นลงทุนในส่วนของกองทุนหรืออะไรต่างๆเนี่ยเพื่อให้ได้อัตราผลตอบแทนที่สูงกว่าเงินฝากประจำที่เราฝากไว้ก็ยิ่งดีมากๆเลยค่ะ ก็วันนี้ฝากไว้นะคะสำหรับข้อดีประโยชน์ของการฝากเงินฝากประจำเนี่ยเป็นอย่างไรหากท่านใดที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ BY Station หน่อยนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปดีๆแบบนี้มีประโยชน์น่าติดตามอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆที่ BY Station ส่งตรงถึงมือถือคุณเลยสำหรับวันนี้นะคะคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ